สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมมีโอกาสสุดท้ายสำหรับนักลงทุนและผู้ที่ต้องการครอบครองที่ดินผืนใหญ่เพื่อสร้างอาณาจักรส่วนตัวมาฝากกันครับ ผมพามาพบกับที่ดินติดเขาบางแกรกจังหวัดอุทัยธานี ผืนนี้มีเนื้อที่ทั้งหมด 23 ไร่ 3 งาน 78 ตารางวา เป็นการขายยกแปลงผืนเดียวที่สวยและคุ้มค่าที่สุดในตอนนี้เลยครับ ใครที่ฝันอยากมีที่ดินวิวภูเขาโอบล้อมแบบ 360 องศา บรรยากาศเหมือนอยู่สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย ต้องที่นี่เลยครับ เพราะห่างจากหุบป่าตาดแค่ 6 นาทีเท่านั้นเอง จุดเด่นที่ทำให้ที่ดินผืนนี้พิเศษกว่าที่ไหนๆ คือ หน้าแปลงที่ดินกว้างถึง 100 เมตร ติดถนนสาธารณะ และด้านข้างยังติดลำคลองสาธารณประโยชน์ยาวตลอดทั้งผืนที่ดินเลยครับ ได้ทั้งบรรยากาศภูเขา และได้ทั้งสายน้ำไหลผ่านฮวงจุ้ยสมบูรณ์แบบมากครับ ที่ดินตั้งอยู่ในเขตเทศบาลตำบลเขาบางแกรกเลยครับ อยู่สูงจากระดับน้ำทะเลถึง 200 เมตร ผมกล้ายืนยันตรงนี้เลยว่าน้ำไม่ท่วมแน่นอน 100%ครับ เรื่องเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนทันที รังวัดแบ่งเขตพื้นที่ชัดเจนเรียบร้อยแล้ว การเดินทางก็สะดวกสบายมากครับ อยู่ใกล้ถนน4เลน เส้นอุทัยธานีหนองฉาง ซึ่งเป็นเส้นทางหลักเชื่อมสุพรรณบุรีและนครสวรรค์ ต่อเนื่องมาจากถนนมาลัยแมน เดินทางจากกรุงเทพมาแค่ 2 ชั่วโมงกว่าๆก็ถึงแล้วครับ รอบๆที่ดินยังรายล้อมไปทั่วแหล่งท่องเที่ยวชื่อดัง ไม่ว่าจะเป็นเขาปลาร้าที่อยู่ห่างไปแค่ 3 กิโลเมตร หรือจะไปเดินช้อปปิ้งที่โลตัสหนองฉาง ไปโรงพยาบาลหรือโรงเรียนชื่อดัง ก็อยู่ในรัศมีที่เดินทางสะดวกมากครับ นอกจากนี้ยังใกล้สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญอย่างน้ำพุร้อนสมอทอง วัดท่าซุง และต้นไม้ยักษ์ 400 ปี รวมถึงมรดกโลกอย่างห้วยขาแข้งด้วยครับ มาถึงเรื่องราคาที่ทุกคนรอคอย ผมจัดราคาพิเศษสำหรับการขายยกแปลงมาให้เลย เพียงไร่ละ 270,000 บาทเท่านั้นครับ กับที่ดิน 23 ไร่เศษที่ได้ทั้งวิวเขาและติดลำคลองแบบนี้ ราคานี้หาไม่ได้อีกแล้วครับ แถมราคายังต่อรองกันได้อีกด้วย และพิเศษสุดๆสำหรับผู้ที่ตัดสินใจไว นัดโอนภายในเดือนมีนาคมนี้ ผมใจดีฟรีค่าโอนให้ทั้งหมดเลยครับ จะซื้อเก็บไว้เก็งกำไรในอนาคต สร้างรีสอร์ททำฟาร์มสเตย์ริมน้ำ หรือบ้านพักตากอากาศส่วนตัวก็ตอบโจทย์ทุกอย่างครับ โอกาสทองแบบนี้มีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่จะได้เป็นเจ้าของที่ดินผืนงามนี้ รีบทักแชทหรือคอมเมนต์สอบถามข้อมูลด่วนเลยนะครับ ทีมงานพร้อมพาชมพื้นที่จริงทุกวัน อย่าปล่อยให้ที่ดินวิวเขาติดลำคลองราคาหลักแสนแบบนี้หลุดมือไปนะครับ ทักมาคุยกับเราตอนนี้ได้เลยครับ